อ่ะเตรียมตัว ไลออนลุกขึ้นมา หนึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้บอก ไลออน1 2 3อันนี้คือลอกเขาเลยใช่ไหมฮะไม่ต้องคิดใหม่โอเค เดี๋ยวดูไฮไลท์ตรงนี้นะครับ เรามาดูที่แรดก่อนนะฮะ แรดพร้อม ยืนครับ เสียงพร้อมท่าประกอบแรด1 2 3ตรงไปตรงมาดีนะฮะเดี๋ยวมาดูครับชะนีครับชะนีพร้อมครับลุกครับ ชะนีพร้อมนะโอ้ ของจริงนี่ไง หัวหน้าชะนีนำทาง พร้อมไหมครับชะนีร้องพร้อมท่าประกอบ1 2 3โอเค เดี๋ยวนะ ทีมนี้เอาไป10คะแนน10คะแนน10คะแนนทีมนี้รับไป20คะแนนครับ เพราะเขามีความคิดสร้างสรรค์นะครับโอ้ ลุงอะไรนะหัวครับหัวขาแกชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ เฮียชัดนะครับเสียชัดนะฮะแต่เสียคนนี้น่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับดูแล้วแกใส่แว่นด้วยนะครับมองไม่ชัด เดี๋ยวนะฮะต่อจากนี้ไปไม่ต้องใช้ท่าแล้วผมเรียกชื่อทีมไหนก็ร้องตะโกนดังๆพร้อมกันนะครับเตรียมตัวเสือ เอ้าลืมแล้วล่ะฮะ แป๊บเดียวลืมหมดแล้วนะครับอายุ18ปีตะโกนดังๆไม่ต้องใช้ท่าเสือ ไลออน เสือ ไลออน ดูเซ็งๆยังไงไม่รู้นะสองทีมนี้นะครับ ดูเหมือนอิ่มข้าวแว่อยู่แค่นี้ขู่กันอยู่แค่นี้นะแรด ชะนี แรด ชะนี แรด ไปว่าเขาทำไมล่ะเขาก็แค่เรียกเจ้าของของเขาโอ้โหแค่นี้เองนะฮะ ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะรวมพลังกันทุกทีมฮะให้เวลา10วินาทีแรด เรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะเดี๋ยวนะ ห้ามย้อนสอน ทีมสิงห์ติดลบ5คะแนนครับเขียนไว้ก่อน นอกนั้นบวกทีมละ5คะแนนครับทีมงานครับ โอเค นี่แหละคือตัวอย่างรอบแรก เอาละฮะ ห้ามย้อนสอนเด็ดขาดวางแผนกันใหม่10วินาทีครับวางแผนกันครับเอาละครับความตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ 5 4 3 2 1 0หมดเวลาครับ ทีมนี้หมดเวลาพอดี ติดลบ10คะแนนครับ นอกนั้นบวก10หมดเลยครับ โอเค หมดเวลาตรงไหนตรงนั้นจบเลยนะฮะรอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายบวก20เลยครับถ้ารอดได้แต่ถ้าแพ้ติดลบ10คะแนนครับเตรียมตัว พร้อมนะฮะทีมงานจดทันนะพร้อมนะครับ30วินาที ชนี10 9 8 7 6 5อ้าวเรียบร้อยเลยครับแรดหรือชะนีไม่รู้นะครับผิดพลาดตรงนี้ติดลบ10คะแนนครับนอกนั้นบวก20คะแนนหมดเลยครับ โอเค